โจยี่เฉินเป็นเด็กกำพร้า เช่นเดียวกับผู้ลี้ภัยสงครามจำนวนนับไม่ถ้วน เขาสูญเสียพ่อแม่ สมองถูกทำลายอย่างรุนแรง และสูญเสียความทรงจำ โชคดีที่ขุนนางแห่งอันติงรับเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม เนื่องจากมีความสามารถทางสายเลือดสูงเป็นพิเศษ เขาจึงได้รับการรับเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม โดยนายพลผิงอันในขณะนั้น อันติงโป จูโอกวง ภายใต้การฝึกของตระกูลโจ โจยี่เฉินทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้า เขาชนะการสอบศิลปะการต่อสู้เมื่ออายุ 13 และได้รับรางวัลชนะเลิศเมื่ออายุ 18 มันทำให้เกิดความโกลาหลในเวลานั้นจริงๆ แต่เวลาของโจอี้เฉินในครอบครัวโจนั้นยังห่างไกลจากความสุข เพราะเขาโดดเด่นมากจนลูกๆของตระกูลโจอิจฉาและรังเกียจเขา มีเพียงโจเจ้าเอี้ยนน้องสาวบุตรบุญธรรมของเขาเท่านั้นที่ช่วยเขาและปลอบโยนเขาตลอดเวลา กล่าวคือตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาโจอี้เฉินตกหลุมรักโจเจ้าเอี้ยนซึ่งอายุน้อยกว่า 6 ปี หลังจากที่เขาได้อายุ 18 เขาติดโรคแปลกๆ เสียงของเขาเริ่มแหบแห้ง และใบหน้าของเขาเริ่มบิดเบี้ยว ครอบครัวโจค้นหาแพทย์ชื่อดังทั่วโลกแต่ไม่สามารถรักษาเขาได้เลย ดังนั้นพวกเขาจึงส่งเขาไปที่เทียนยาให้ ซูโอซิเกจะยอมรับเจ้าเป็นศิษย์ เจ้าสามารถอยู่ในศาลาเทียนยาให้ และเรียนไปพร้อมและรักษาไปด้วย ขอรับ โจอี้เฉินในศาลาเทียนยาให้ไม่เพียงแต่หายจากอาการป่วยแปลกๆเท่านั้น แต่ศิลปะการต่อสู้ของเขาก็พัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดดอีกด้วย ทุกอย่างเป็นไปในทิศทางที่ดี แต่วันหนึ่งเมื่อ 6 ปีที่แล้วคฤหาสน์ของคุณนางถิงอันประสบภัยพิบัติ นายพลผิงหนานโจกวงปู้ถูกประหารชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ ตระกูลโจทั้งหมดถูกสังหารเกือบทั้งหมด ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาโจยี่เฉินก็ไม่สามารถอยู่ในเทียนหยาไห่ได้ หลังจากนั้นไม่นานก็มีคนแปลกหน้าคนหนึ่ง มีนามว่ากูโถฮวน เอามือออกมา โจยี่เฉินเจ้าเป็นคนดี เจ้าออกมาทำแบบนี้ข้างนอกทำไมกัน เดี๋ยวก่อนทำไมข้าต้องเชื่อฟังด้วย ข้าไม่ได้เรียนที่เทียนหยางไห่อีกต่อไปแล้ว เจ้าไม่ใช่อาจารย์ของข้าอีกต่อไปแล้ว แต่เจ้ายังกล้าตีข้าอีกงั้นหรือ ด้วยทักษะแมวสามขาของเจ้า ข้าสามารถโบกขยี้เจ้าให้ตายได้เพียงนิ้วเดียว ไม่สิ ตอนที่ข้าอยู่ที่ศาลาเทียนหยางไห่ ท่านอาจารย์จางคือคนที่ดีที่สุดสำหรับข้า เธอเป็นคนปากร้ายและมีจิตใจอ่อนโยน ข้ามีโรคแปลกๆ แต่อาจารย์จางก็ศึกษาโรคอย่างสิ้นหวัง จากนั้นจึงค่อยๆบรรเทาอาการ และเกือบจะรักษาข้าให้หายด้วยซ้ำ หยุดเลือดเร็วเข้า โอ้ย เข้าใจแล้ว เจ้าปิดหน้าทำไมกัน ตอนนั้นข้าเกือบจะพร้อมที่จะรักษาเจ้าแล้วทำไมเจ้าถึงหนีไป ข้าคือว่าข้า เจ้าต้องการล้างแค้นให้กับตระกูลโจและค้นหาความจริงเบื้องหลังการตายของตระกูลโจใช่หรือไม่ ใช่ กูโถฮวนผู้ก่อปัญหาทุกคนทุกแห่งคือเจ้าใช่หรือไม่ ไม่ใช่ เมื่อเจ้าโกหกดวงตาของเจ้าจะหยุดนิ่งทั้งสองทิศทาง 1. ลักพาตัวคนจากให้ซุยไทยไปเป็นตัวประกันและรีดไถ่เหรียญทอง1 ล้านเหรียญ วงเล็บอันนี้เส้นหลาง 2. นำผู้คนหลายสิบคนและเผาผลาญตระกูลจินให้เป็นซากปรักหักพัง วงเล็บอันนี้สูหนาน 3. นำคนหลายร้อยคนและสังหารคนและหนีออกจากเมืองหลวงของอาณาจักรเย่ 4. เมื่อไม่กี่วันก่อนนำกลุ่มผู้หญิงที่แข็งแกร่งไปสังหารคนที่เมืองเจิ้นหยวนอีก จอมโจรในตำนานกูโถฮวนมีร่างคนนับไม่ถ้วนและมีอยู่ทั่วทุกคนทุกแห่งจริงๆ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ข้าไม่ได้ทำนะ ยืนตัวตรงแล้วอย่าขยับข้าอยากจะตรวจดูเจ้า หากไม่ได้รับการรักษาเจ้าจะถึงวาระและปัญญาอ่อน เจ้าแค่อยู่ที่นี่ข้าจะพาเจ้ากลับไปที่เทียนหยาไห่ในอีกไม่กี่วัน แล้วจะหาทางรักษาเจ้า ข้าควรฆ่าจินโจต่อไปหรือไม่ ตามข้ามา ขอบคุณอาจารย์จางข้าจะไปแล้ว โจเจ้าเอี้ยนเป็นคนขอให้เจ้าฆ่าขุนนางซวนบุใช่หรือไม่ เจ้าไม่ได้รับอนุญาตได้พบนางอีก ไม่เช่นนั้นข้าจะทำให้เทียนหยางไห่ต้องการนาง ท่านอาจารย์ ท่านโหดร้ายเกินไป อย่างไรก็ตาม ครั้งนี้ข้าไม่สามารถฆ่าจินโจได้ และข้าก็ไม่มีหน้าไปพบเจ้าเอี้ยน ภายในปราสาท ขอบคุณท่านอาจารย์จางที่ช่วยชีวิตข้าไว้ เจ้ายี่เฉินเป็นเด็กดี แต่เขาป่วยทางจิต ถึงแม้ว่าข้าจะไม่อยู่ที่นี่ เขาอาจจะไม่ฆ่าเจ้าจริงๆ ดาบของเขาฆ่าคนชั่วเท่านั้น ไม่คิดเลยว่ากลายเป็นโจยี่เฉิน ดาวร้ายที่กล่าวในหนังสือน่าจะเป็นโจยี่เฉินที่ทำให้ตระกูลโจถูกกำจัด โจยี่เฉินมีความสามารถอย่างมาก แต่บางคนสงสัยว่าเขาเป็นคนที่เหลือของเจียงหลี่ และดูเหมือนว่าจะได้รับหลักฐานบางอย่าง ดังนั้นตระกูลโจจึงถูกกำจัดอย่างไร้ความปราณี มันกลายเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นศาลาเทียนหยางไห่ของเราก็ตรวจสอบหลายครั้ง และระบุว่าโจยี่เฉินไม่มีความสัมพันธ์กับส่วนที่เหลือของเจียงหลี่ ปรมาจารย์ของศาลาได้เขียนจดหมายถึงจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิต้าหยานเป็นการส่วนตัว และความคับข้องใจของตระกูลโจก็ได้รับการคลี่คลาย เห็นได้ชัดว่าไม่น่าแปลกใจเลยที่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ลูกหลานอีกคนของตระกูลโจได้กลายเป็นราชการ และโจเจ้าเอี้ยนก็กลายเป็นนางสนมของรัชทายาท ถึงแม้ว่าข้อกล่าวหาจะเคลียร์แล้วก็ตาม แต่เกือบทุกคนในตระกูลโจถูกฆ่าตาย การปกครองแบบเผด็จการของจักรวรรดิหยาน น้ำหนักของศาลาเทียนหยางไห่สามารถมองเห็นได้ ท่านขุนนางซวนหวูเนื่องจากมีคนมาลอบสังหารท่านสงครามกำลังจะปะทุขึ้นในเมืองหนูโจไม่สะดวกที่เทียนหยางไห่ของเราจะปรากฏตัวในสนามรบ และข้าจะจากไปในวันพรุ่งนี้ พวกเขาไม่ต้องการที่จะฆ่าข้าแต่พวกเขาต้องการที่จะยึดหนูโจงั้นหรือ โจเจ้าเอี้ยนหรือจะเป็นเพราะเจ้าชายข้าจินโจเคยทำให้เจ้าขุ่นเคืองเมื่อใดกันทำไมเจ้าถึงคิดจะฆ่าข้าหลายครั้ง เห็นได้ชัดว่าลูกสาวของข้าจินมู่หลานมีสามีแล้วแต่เจ้าปฏิบัติต่อเธอเหมือนภรรยาต้องห้าม หลังจากเข้าสู่เมืองหลวงหลังเอ๋อไม่เคยยั่วยุเจ้าชายของเจ้ามีเพียงตระกูลสูเท่านั้น สุดท้ายก็ยังไม่ยอมปล่อยไป ข้าจะไปพบอาจารย์จางเป็นการส่วนตัว ไม่ต้องหรอกอย่าปรากฏตัวออกมาขุนนางซวนบูท่านถูกลอบสังหารวิธีที่ดีที่สุดคือการปล่อยให้ทุกคนคิดว่าเจ้าตายไปแล้ว นี่อาจจะเป็นผลดีในการปกป้องหนูโจจากด้านหลัง อาจารย์จางข้าไม่เข้าใจว่าทำไมองค์รัชทายาทจึงมุ่งเป้าไปที่ครอบครัวจริงของข้าแล้วไม่มีความขัดแย้งทางผลประโยชน์กับเขา เพราะเมืองหนูโจแห่งนี้ ใครก็ตามที่เป็นเจ้าของเมืองหนูโจแห่งนี้จะมีการค้าขายในทะเลตะวันออกเพื่อที่จะได้รับสิทธิทางการค้าขายในทะเลตะวันออกทั้งหมด สมาคมหยินย่วนนุ้ยจะไม่ลังเลที่จะเปิดตัวสงคราม ความสัมพันธ์ระหว่างรัชทายาทและหยินย่วนนุ้ยลึกซึ้งอยู่แล้วงั้นหรือ โจเจ้าหยานสามารถเจรจากับคนอื่นๆในนามของเจ้าชายได้เพียงเพราะเธอเป็นเบี้ยของหยินย่วนนุ้ย ตระกูลโจสามารถพลิกโต๊ะได้เพราะหยินย่วนนุ้ยดังนั้นเธอจึงเป็นตัวแทนของผลประโยชน์ของหยินย่วนนุ้ยส่วนเจ้าชายเราทำได้แค่คาดเดาเท่านั้น ขอบคุณอาจารย์จางที่ช่วยไขข้อสงสัยกับข้า พรุ่งนี้ข้าจะออกเดินทางแต่เช้าโปรดบอกเส้นหลังด้วยว่าจิ้งจอกน้อยตัวนี้เอาเปรียบข้าและข้าจะไม่ปล่อยเขาไป ไปไหนมาคุยที่ไหนเจ้าไปได้มาจากใคร ข้าจะไม่พบใครอีกแค่คิดว่าข้าถูกลอบสังหารแล้ว ขอรับ มีคนต้องการยึดครองหนูโจของข้าสินะต้องการเริ่มสงครามในขณะที่เส้นหลังไม่อยู่ข้าจินโจต้องรู้ให้ได้ว่าเป็นใคร และพวกเขาต้องการยึดครองหนูโจอย่างไร ข้าอยากจะรู้ว่าสงครามในเมืองหนูโจจะเริ่มต้นอย่างไรและจะจบลงอย่างไร